สวัสดีกับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพวงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะ ครับวันนี้เนี่ยครับน้องนุ่มก็มาใช้ บริการนะครับเจ็ดพี่น้องรถสไลด์กันแล้วนะครับนะ เราจะส่งพ่วงข้างนะครับนะที่น้องนุ่มทำเนี่ยครับแต่งช่วยๆมากเนี่ยกันนี้เลยนะครับนะตรงที่ไหนครับ ตรงภูเก็ตนะครับนะจัดไอ้ดูกาภูเก็ตแล้วครับนะอีกนั่นกันนะครับนะ เนี่ยครับเอามารับชมกันนะครับนะ เนี่ยเราจะขึ้นรถสไลด์เลยครับนะเจ็ดพี่น้องนะครับนะ อะไร ขึ้นเนี่ยครับมีการ safety ให้เรียบร้อยนะครับนะเรามีการรับประกันนะครับนะบริการตั้งสี่บ้านนะครับนะตั้งสี่เดือนเลยนะครับนะช่วงไอ้ตั้งสี่เดือนสี่บ้านเลยครับไอ้ลูกกาเนี่ยครับ นะครับนุ่นฟ้าไปด้วยครับนะขอบคุณพี่มากๆเลยวันนี้มาใช้บริการของน้องครับขอบคุณมากเลยครับ
มั่นใจได้เลย ครับครับครับมั่นใจเลย ถึงให้เรียบร้อย
นะครับ บริการได้นะครับนะรถ
ครับ
จะพี่น้องรถสไลด์นะครับนะ ใช้บริการกันได้นะครับ เนี่ยครับ ด่วนครับนะ
มั่นใจได้เลย
ไร่ทางภูเก็ตวันนี้นะครับนะน้องลุ่มขอฟ้าไปด้วยครับห่วงแกงช่วยๆอ่ะมามพร้อมชุดเบาะนะครับ